ตอนนี้ที่ออสเตรเลียก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ผักที่คุณแม่ปลูกไว้ก็ เริ่มตายไปแล้วนะคะ เริ่มเหี่ยวเริ่มตายแล้วค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาตัดแต่ง ต้นมะเขือพวงนะคะ คุณแม่กลับไทยไปไม่ได้เก็บกินนะคะ ตอนนี้มะเขือพวงมันแก่แล้วค่ะ แล้วก็ คุณแม่จะตัดแต่งกิ่งให้มันสั้นค่ะ พอช่วงหน้าร้อนเขางอกมาใหม่เขาจะได้ติดลูกเยอะๆนะคะ รกมากเลยค่ะทุกคน สวนคุณแม่ หน้าหนาวก็จะรกประมาณนี้แหละค่ะ มีแต่หญ้าไม่มีผักแล้วนะคะ มีพริกเหลือบ้างนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ คุณแม่ก็จะทำความสะอาดไอ้ต้นนี้นะคะ ฝักแมวนะคะ เยอะมากเลยค่ะ คุณแม่ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะคะ ฝักแมวได้ ลูกมันมาลูกหนึ่งค่ะ คุณแม่ก็เลยลองฝังเอาไว้ ตอนนี้มัน <laughs> โต มันเต็ม บนหลังคาเล้าไก่หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงคุณแม่จะ ทำความสะอาดตรงนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้แดดมันส่องถึงอะค่ะ แต่คุณแม่ไม่แน่ใจว่า จะเอาไอ้ฝักแมวเนี่ยไปทำอะไรกินดีค่ะ ถ้าใครรู้ว่าทำเมนูอะไรอร่อยๆ ก็ คอมเมนต์บอกไว้เลยนะคะ ถ้าได้เยอะคุณแม่ก็ จะเอาไป ให้เพื่อนบ้านค่ะ ที่บ้านไม่มีใครกินมะเขือพวงนะคะ คุณพ่อกับเด็กๆบอกว่ามันขมค่ะ ไม่อร่อย ขนาดคุณแม่ใส่ในแกงเขียวหวานแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่ยอมกินมะเขือพวงเลยค่ะ มะเขือพวงเป็น ผักที่ปลูกง่ายตายยากค่ะ เขาทนหนาวมากเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวคุณแม่ก็จะตัดแต่ง กิ่งให้เขาสั้นลงนะคะ พอหน้าร้อนเขาก็จะแตกใบใหม่แล้วก็ติดลูกติดดอกให้เรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเถาของมะระแล้วก็ถั่วพูนะคะ ตอนนี้ก็ตายหมดแล้วนะคะ ก็จะมาตัดตกแต่งเถาของฝักแม้วด้วยนะคะ ฝักแม้วมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ น่าจะได้ปุ๋ยจากขี้ไก่ของเรานะคะ ตัดไปเก็บไปได้ฝักแม้วเกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะ คุณแม่ก็จะตัดเถาออกให้หมดนะคะ ให้เหลือแค่บนหลังคาเล้าไก่ค่ะ กล้วยน้ำว้าของเราก็สุกคาต้นเลยนะคะ กล้วยอยู่บนต้นนะคะ เหมือนจะไม่ค่อยเหลืองค่ะ แต่พอตัดลงมาแล้วเหลืองเกือบหมดเลยค่ะ และกล้วยก็แตกเยอะมากค่ะ แตกไปหลายลูกเลยค่ะ ไม่แน่ใจเพราะว่าฝนตกติดกันนานหรือเปล่านะคะ ก็จะไปเก็บฟักทองด้วยนะคะ ฟักทองเหลือไม่กี่ลูกค่ะ เพราะว่าโดนไอตัวจิงโจ้มันมาขโมยกินจนเกือบหมดแล้วค่ะ นี่นะคะฟักทองของเราค่ะ บางอันที่มันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนเขาอ่อนอยู่มันโดนจิงโจ้มากัดนะคะ โดนจิงโจ้กัดไปบางส่วนนะคะ มันก็เลยเป็นริ้วรอยแบบนี้ค่ะ แต่ข้างในยังดีอยู่นะคะ แล้วก็ มีอีกหลายลูกค่ะ อยู่ตรงข้างล่างค่ะ อยู่ตรงหน้าผา ไม่แน่ใจว่าเรา จะลงไปเก็บยังไงนะคะ เพราะว่าข้างล่างนั้นก็รกมากเลยค่ะ คุณแม่เห็นอีกอันหนึ่งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวพยายาม ดึงขึ้นมาก่อนค่ะ แต่ก็มีข้างล่างด้านนู้นด้วยนะคะ ที่เถาฟักทองอยู่ข้างล่างค่ะ ยังมีอีก 2-3 ลูกนะคะ ข้างล่าง อันนี้ใกล้เราหน่อยเราดึงอันนี้มาก่อนนะคะ อ้าวดึงไม่ได้เฉยเลย จะตกไหมเนี่ย เข้าหน้าหนาวแล้วหมดฤดูกาลปลูกผักแล้วค่ะ รออีกทีก็ช่วงสปริงนะคะ ช่วงประมาณเดือนตุลาค่ะ เราจะเริ่มปลูกผักอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ว่าไอ้ฝักแมวเนี่ยนะคะ มันชอบมากค่ะ ชอบหนาวมากค่ะ ติดลูกเยอะมากเลยค่ะ แต่กล้วยเราก็มีอีกหลายเครือนะคะ ที่ยังไม่สุก น่าจะได้กินตลอดปีจนถึงหน้าร้อนค่ะ มีอีกหลายเครือค่ะ ผลผลิตของปีนี้นะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ หมดฤดูกาลปลูกผักแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ผักที่เรา เก็บนะคะ จากสวนของเราเองค่ะ ร้อนมากเลยค่ะทุกคน หอบเลยค่ะ กว่าจะขนผักขนผลไม้ขึ้นมาบนบ้านได้ ตอนนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ นี่ขนาดหน้าหนาวนะคะ เล่นเอาแบบเหงื่อตกเลยค่ะ กว่าจะแบกทุกอย่างขึ้นมาบนบ้าน แต่ก็ดีเหมือนกันค่ะ ได้ออกกำลังกาย คงต้องไปอาบน้ำแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวพอเด็กๆเลิกเรียนมานะคะ เราจะมาเปิดของฝากค่ะ ของฝากคุณพ่อ แล้วก็ของแอลลี่ของพี่จอนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนเราจะมาเปิดกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะเอาของฝากจากเมืองไทยนะคะ มาให้เอลลี่พี่จอนแล้วก็คุณพ่อค่ะ เริ่มที่อะไรก่อน ของกินหรือว่าของฝาก
Eat.
Eat go เนาะ
Yeah.
อันนี้ เผ็ดมาก
Wow.
Are you sure?
Seafood stick เขาบอกว่าเผ็ดมาก
มัน มันเผ็ดสำหรับแม่แต่ไม่ใช่สำหรับเรา
บอกว่าเผ็ดมากค่ะตรงนี้
Only for you.
แล้วก็มีอันนี้เป็นซอสพริกเป็นอะไรนะ
Grill squid.
เป็นเบนโตะค่ะ ปลาหมึกรสซอสพริกคั่วหมึกย่างค่ะโอ
โอ้
Wow.
้ปลาหมึกใช่ไหม
แล้วก็อันนี้เป็นเบนโตะซอสเผ็ดเกาหลี
Go.
โอ้
Oh my god.
เกาหลีเหรอ มันมาจาก Korea.
Hey, that one's for me.
ซอสเกาหลีซอสเกาหลี
The Koreans the Koreans do trust.
มีขาไก่ด้วยค่ะ ขาไก่ ขาไก่
<laughs> Dad would like that.
ไม่ขาไก่ ขนมมันชื่อขาไก่ค่ะ แต่มันไม่ได้เป็นขาไก่
Oh.
ผมคิดว่าเป็นนิ้วเท้า
ไม่ไม่ไม่มันชื่อขนมขาไก่
Me.
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันชื่อขนมขาไก่ขาไก่
อ่า
โอเค อันนี้พี่จอนกับเอลลี่นายชอบนะ อันนี้ โอเค ให้พี่จอนกับเอลลี่เป็นคนเปิด
เป็นระเบิดเหรอ
Is it a bomb?
อืม
ถ้ามันเป็นระเบิดมันจะผ่านตมมาได้ไหมอะ
Is it chicken?
Tanku. <laughs> Thank you.
อะไรคะอะไรกันเข้าใจไหม
ผมเห็นเม็ด
ตกแตก
<laughs>
เห็นเม็ดพริก
It looks spicy.
รู้ไหมมันคืออะไร เขาเรียกว่าน้ำปลาหวานครับ เอาไว้กินกับมะม่วงสีเขียวอ่ะ
โอ
Do we have any?
มีคนคอมเมนต์บอกว่าเธอสองคนชอบกินมะม่วงเปรี้ยวใช่ไหมเขาว่าให้ซื้อยี่ห้อเนี้ย
้
ซื้อแบบเนี้ยมาให้กินดูน่าจะชอบ
อืม
แต่เราไม่มีมะม่วงเปรี้ยวใช่ไหมเราจะลองซื้อแอปเปิลมาใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้ามันอร่อยใช่ไหมเราตอนหน้าร้อนตอนมีมะม่วงเขียวเราก็จะซื้อแบบนี้มาอีก โอเค
Okay. You can try.
โอ้ขอดู
Only like a little little dip though.
โอเค
Little little dip.
อะไรอีกเนี่ยอ๋อไม่ใช่
What you do this?
เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆลองกินดูนะ
Have you tried any of these before?
คะ อันนี้มันเผ็ดมากไทเลอร์บอกอันนี้เผ็ดมาก
ผมเคยกินนี้
อันนี้ไทเลอร์เมื่อวานที่เธอลองชิมกับไทเลอร์มันเผ็ดมาก
ชอบแต่ว่าผมชอบผมอยากกินตีนไก่
ตีน
ขาไก่มัน
ขาไก่ไม่ใช่ตีนไก่
นิ้วเท้าของไก่นะลูกมันเล็กมาก เปิดตัวไหนได้
ตอนนี้แหละค่ะ
Mom, we got scammed.
Oh my gosh.
No, I'm joking. <laughs>
โอ้
Okay.
อร่อยมาก
อร่อยไหมขาไก่
Yeah, I'm the break off.
ขาไก่อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
อันเกาหลีพี่ต้องชิมเกาหลีกับพริกอันนี้ดูว่ามันอะไรเผ็ดกว่ากัน
This one is pretty spicy because it like spices up really fast.
Good.
อร่อยไหมพี่จอน
อืมอร่อยครับ
รู้สึกเป็นยังไงมันรสชาติเป็นยังไงครับเผ็ดไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเผ็ดนะซอสเผ็ดเกาหลีค่ะเด็กๆบอกว่าโอเคอร่อยค่ะแต่ไม่เผ็ดเท่าไหร่โอเคลองอันนี้ดูสิ
อืม
อันนี้เขาบอกว่าเผ็ดมากเห็นไหมมันบอกว่าเผ็ดมาก
แต่วันนี้มาเผ็ดเลยแต่ว่า
ใช่อันนี้ไม่เผ็ดแต่
หวานมากผมมันหวานมันหวานผมชอบมาต้อง
จริงเหรอ ไหนลองชิมดูสิ <coughs> ไม่ฉันเคยกินขาไก่แต่ไม่ใช่รสไม่ใช่ยี่ห้อนี้ไง
That's actually good.
อืม
อืม
Yummy.
ชอบ
อืมอร่อยดีค่ะ
I can't. Okay.
ให้พี่จอนแกะให้
เป็นไงบ้างเยอะๆใช่ไหม
It's good. Yeah.
อืม
แล้วเราจะถามนะชิมให้อย่าผสมกันเดี๋ยวเราจะถามว่าใครชอบอันไหนมากที่สุดโอเคให้ชิม
Okay, next one.
แล้วอะไรชอบนี่ turn around so I can see what is it.
I'll take the seven.
โอเค
Biscuit stick.
ปลาเส้นนะโอเคไหมพี่เห็นไหมเผ็ดมากเขาบอกว่าเผ็ดมากนะไม่แน่ใจว่ามันจะเผ็ดเท่าพี่กินไหมพี่เพราะพี่กินไม่ค่อยเผ็ดไม่ใช่เหรอ
ชอบ
<laughs> โอเคแบ่งไปให้พ่อกับทาร่าชิมด้วยค่ะจะได้รู้ว่าเขาชอบอันไหนมากกว่า กัน
It's not spicy.
ไทเลอร์อยู่ที่นั่นไทเลอร์กินแบบนี้เกือบทุกวันไทเลอร์
Yeah.
กินซอสเกาหลีเกือบทุกวันอยู่ที่นั่นที่เซเว่น
นี่เหรอ
Got the whole thing.
มันเผ็ดมากเหรอ
เผ็ดไหมคะ
แม่บอกว่ามันเผ็ดไม่ใช่เหรอ
ไม่เผ็ดหรอก
ไม่เขาเขียนว่าเผ็ดมากแม่
แต่ว่าแม่บอกว่าแม่ลองแต่มันเผ็ด
อันนี้นี่อันนี้นี่อันนี้เขาบอกว่าเผ็ดเนี่ยอันเนี้ยลองดูชิมเนี่ย
Who said?
อันเนี้ยไทเลอร์มาบอกกับแม่แปมแม่แปมกินแม่แปมบอกว่ามันเผ็ดแม่แปมกินกับข้าวเหนียว
จริงเหรอ
<laughs> พี่สาวของคุณแม่นะคะเอาหมึกเบนโตะกินกับข้าวเหนียวแล้วบอกว่าอร่อยมากเลยอ่ะลองดูสิแกะดูสิพ่อ เขาบอกว่าเผ็ด
You cannot eat that.
อันนี้
I have it.
Okay.
แต่อันนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่ใช่ไหมไอเนี่ยไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่มันดี
หวานหวาน
โอเค อืม
Oops. Oop.
Mm-hmm.
มันดีกัน นี่มันเผ็ดมากกว่านั้น
อืมให้จอนลองสิให้จอนลองสิ
แต่ยังอร่อย
<laughs> เออทำแบบนั้นทำ crunch พ่อหักหักให้มันแตก ใช่ใช่มันจะได้กินง่าย ตอนแม่อยู่เมืองไทยนะตอนเด็กชอบซื้อมากินมากแต่ไม่มีรสนี้นะตอนนั้นเป็นรสธรรมดาไม่มี this flavor ไม่มีรสชาตินี้
อืม
เพิ่งมี
แล้วมันเผ็ดเท่าไหร่จริงๆมันโอเคผมรู้มันเผ็ดแต่ว่า
อืม
ทนได้
ถ้ากินไปนานๆน่าจะเผ็ดไหม
อืม
ถ้าเราเผ็ดหรือยังครับ
Not yet.
<laughs>
I'll wait.
แต่ว่าผมชอบนี่ดีที่สุด
อันนั้นเหรอ อ๋อจริงเหรอ
ชอบมากชอบดี
โชคดีซื้อมาสองโชคดีมีสองถุง <laughs> เอากลับบ้าน <laughs> ห่อกลับบ้านคนเดียว
ขอโทษลูกผมยังไม่กินข้าว
<laughs> เผ็ดไหมพี่จอนอันนั้น
That no.
นิดหน่อยใช่ไหมเผ็ดมากกว่าอันอื่นใช่ไหมแต่ไม่ใช่เผ็ดสำหรับเราใช่ไหม
Mm-hmm. ผมไม่ชอบแบบนี้มันแปลก
ใช่ไหมรสชาติมันหวานเหรอไม่แปลก
ไม่มันแค่แปลก
ยังไง
I still like these.
โอเคกินไปงั้น โอเค เธอชอบอันไหนล่ะพี่จอนเธอชอบอันไหนครับ พี่จอนชอบอันไหนมากกว่า
ผมชอบแบบนี้
รสอะไรอ๋อเกาหลีเหรอพี่จอนชอบเกาหลี
อืม
มันได้ดังเหรอ
รสซอสเกาหลีเออชิมดูชิมดูมันเป็นซอสเกาหลีของพี่อ่ะเหมือนมาม่า
ไม่เหมือนเหรอ ช่วยกินไป
ชอบอันนี้ไหมอันนี้ชอบไหมไม่เท่าไหร่
ผมชอบ
Come already.
มันกินสนุก
แต่คุณพ่อชอบอันนี้ที่สุดใช่ไหมคุณพ่อชอบขาไก่ <laughs> ถ้าเราชอบอันไหนที่สุดครับถ้าเรานายชอบอันนี้ใช่ไหมถ้าเรานายชอบอันนี้ที่สุด
อร่อยมาก กินแบบนี้ทุกวันได้
เผ็ด ถ้าเราชอบ พริกขั่วหมึกย่างที่สุดค่ะแอลลี่กับพี่จอนชอบซอสเกาหลีค่ะ
โตคูบัว แบรนด์ จะสปอนเซอร์เราทำได้
โอเค <laughs> ขนม
ให้เราฟรีผมทำให้ผมจะกิน
ไม่ขนมขาขนมขาไก่ต้องเข้าแล้ว
อย่าช่วยชีวิต ไก่ของเราสิ่งนี้ให้ผมผมจะกินแทนไก่ของตัวเอง
<laughs> ขาไก่ขนมขาไก่ไม่ใช่ มันไม่ใช่ไอตีนไก่ ถ้าเริ่มเผ็ดแล้วค่ะตอนนี้
แต่มันบอกว่ามีรสชาติหมูเหรอ
เบคอนรสเบคอน แต่ว่าที่จริงแล้วมันก็อร่อยอยู่มันมีหลายรสชาติค่ะ
I'm gonna go get a drink.
โอเคครับ อันนี้กินแรกๆมันไม่ โอ้ย
Also, you missed.
มันเผ็ดถ้าเรากินเยอะอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยถ้าเรากิน ยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อเนี้ยถ้าเรากินเยอะค่ะ มันจะเผ็ดเรื่อยขึ้นเรื่อยๆค่ะ เผ็ดกว่าซอสเกาหลีไม่อร่อยไม่อร่อยพี่ชอนไม่ชอบค่ะนี่ พี่จอนไม่ชอบอันนี้เหรอ
No.
เราจะ เอาของฝากนะคะ มาฝากทุกคนมาดูซิได้อะไรเอ่ย
Alright.
So it's spicy.
อันนี้ของพี่จอน
Well, nothing at all.
Ooh.
อันนี้เป็นของไทยเหรอ
Yeah.
เปิดดูแกะดูสิ
Red Bull. Stop matching.
Wow. You guys should be twins.
Oh yeah. Now they're gonna sue us.
โอ้
Far fair now.
Now they're gonna sue us, Dad.
มันดูดีคุณไทยละ
กระทิงอะไรนะกระทิงแดง
กระทิงแดงค่ะ
Hey, it matched your pants.
My pants.
Like your tie button.
กระทิงแดง
Oh yeah.
Oh, so cute.
โอ้
Dude, D-Mart. Yes, thank you.
ขอบคุณ ครับ
Thanks, Mom.
ของคุณพ่อไม่รู้มันจะใส่ได้หรือเปล่าอ่ะ ของพ่อไม่รู้จะใส่ได้ไหม เอาไปดู
เป็นกางเกงในเหรอเธอรู้ผมไม่เคยใส่กางเกงใน
That's why ฉันซื้อให้เธอไง
โอ้
That's tiny. Oh.
เธอลองใส่ดูสิใส่ได้ไหม
มันเล็ก มันเล็กน้อย
No, it would fit Dad because he has such a small.
เขาไม่ได้ซื้อให้ผม
ไม่ใช
It's gonna be
จ่ริงๆนี่เขารู้มันไม่พอด
อ่ะลองไหมก่อน ไม่ใช่เธอ
ี
tight suit.
ลองดูอ่ะลองก่อนลองก่อนมัน L นะเนี่ยมัน large บ้า
No, Dad's a triple large.
นะ
Because he's.
ขอโทษ
Well, because you have another shirt under, it's tight.
ใช่
มันแน่นแล้ว มันแน่นแล้ว
มันดูดีพอ
ใช่
เราไปของเอลลี่นะคะ
ขอบคุณมากแม่ครับผมชอบผมจะใส่ทุกวัน ตอนผมอยู่ บ้าน
It's so cute.
ตอนผมอยู่บ้านแต่ว่าผม
ไม่พอ
ไม่ออกจากบ้านใส่ เสื้อแบบนี้
It's so cute.
จริงๆผู้ชายจะมาหา
มันดูดีเธอยืน ขึ้นได้ไหมเราอยากดูยืนขึ้นนิดหนึ่งสิ ไม่มันพอดี It fit.
<laughs> He doesn't want to
มันแน่นเกินไปออกมาได้ เดี๋ยวขอบคุณมากครับมันดูดี ผมชอบ
ไม่มัน large มัน L มันไซส์ L นะ
That's great.
There was also
แต่ว่าเธอใส่
one with a picture of London on it, but
Oh, you should have gotten that one.
London, hello, governor. Yeah, that.
ไม่คิดว่าเธอจะกล้ามใหญ่ขนาดนั้น
He doesn't. It's just his fat
ขอบคุณมากแม่มันชอบผมชอบ
เธอร้องไห้แล้วทำไมเธอร้องไห้ล่ะ
ผมชอบมาก
Ow!
ชอบนะ
หัวกระแทกพื้น
Oh, really?
ไม่ครับ
โอเค อันนี้ของพี่ อันนี้
อ่ามันเล็กมาก มันเล็กมาก
มันไม่ใช่
Ow.
Oh, it's so cute.
มาจาก Floating Market เพราะว่าเราไม่ได้ไปเกาะช้างใช่ไหม
มันยังเปียกอยู่
ฮะ
มันยังเปียก
Honey bear.
โอ้ว้าว
Oh, so cute.
ช้างแม่
Oh, so
เป็นช้าง
ใช่ไหม
cute.
ไง มาจากเมืองไทยต้องเป็นช้าง
ช้างกินกล้วย
ลองใส่ดูสิ พี่ลองใส่ดูสิ มานี่แม่ใส่ห้ามือมานี่ แอน
Oh, it's got bells. It got bells.
Oh, did you get like whipped on the face or something?
No, I put zinc on my face.
Oh,
Go support the team.
for real.
โอ
Oh, so cute.
้ มันทำให้แน่นได้ให้อันนี้ได้พี่มันทำให้แน่นได้หรือให้มันไม่แน่นได้ค่ะ
Where?
นี่ไง ถ้าเธอใส่ตรงนี้มันจะไม่แน่นไงคะถ้าเธอใส่ตรงนี้มันจะไม่แน่นไงคะถ้าเธอใส่ button นี้มันจะแน่นค่ะ
Oh, yeah. Oh, so cute copies.
น่ารักไหมชอบไหมคะ
Yeah, I like.
อืม
So cute. Yay.
โอเค อันนี้ของพี่จอนครับ แม่แปมซื้อมาฝากครับ เปิดดูสิ
ขอบคุณครับ
ดูสิได้อะไร
Oh wow.
โอ้ได้เสื้อไปออกกำลังกาย เพราะพี่จอนไปจิมนะคะได้เสื้ออ่ะลองใส่ดูสิพี่จอนได้เสื้อ
Uh,
เสื้อออกกำลังกายเป็น
Sorry.
มันดีมาก
มาอยากรู้ไงว่ามัน
The material is really nice, Johnny.
อยากรู้ว่ามันจะใส่ได้ไหม
มันนุ่มๆมันนุ่มๆ
Yeah. Mm. On then
มัน large
Well, Johnny was a triple.
บ้า เธอต้องใส่เสื้อข้างเอาเสื้อข้างนอกออก
No, yeah.
ใช่ไหม เพราะมันแน่นเสื้อข้างในใช่ไหมล่ะ
Mm-hmm. Yeah.
เพราะว่ามันไซส์ large นะไซส์ L แล้วนะ
Well, large in Thailand is probably different to large here.
Are you large?
Here?
เธอ large เหรอ
No, I'm like medium here.
เอออันนี้มัน large
มันดูดีมากขอบคุณแม่
มันดูดี
Yeah, ขอบคุณครับ
แพม
Nathan.
What?
What?
อะไรคุณทาระโอเค อันนี้เอลิเบลลี่แม่แพมซื้อมาให้เธอ แม่แพมซื้อมาให้เธอจากเกาะช้าง เพราะว่าแม่ไม่ได้ไปเกาะช้างใช่ไหมตอนแรกแม่ว่าจะไป แต่ว่าแม่ไม่ได้ไปค่ะแม่แพมก็เลยซื้อมาให้เธอจากเกาะช้างค่ะ
Yay!
อ๋อสวยมาก
So cute! Hey, it's like my bracelet, but cuter.
ว้าวเอลี่
Oh, so cute.
มันสวยมาก แม่
เป็นรูปอะไรคะ
แพมรู้ดีนะ
อืม
มันอะไรมันดูดี
Yeah. It got a shell and starfish and another starfish and then some crystals.
อืม อู้
So cute. Copies. Oh, it's so cute. Come them.
อ๋อเก่งจัง มันมีอีกอันหนึ่งนะคะข้างใน
Oh. It's got a turtle.
ไม่ดาวี
Ah, like Taro.
Mr.
Mr.
Avocado ครั
<laughs>
Avocado
บ
Oh, so cute. Ah, we put on.
ใส่ได้ไหมพ่อเธอใส่ให้ได้ไหม
ใส่ได้
Let's hope.
นั่นแม่ใส่ให้ไหม
No, <laughs> you do.
นิ้วใหญ่อ่ะใส่ไม่ได้อ่ะพ่ออ่ะ
<laughs> Dad, you don't need.
โคโรอะไรสวยจังแม่
Oh, so cute.
โอ้เย้พี่ลี่
This one too.
เธอต้องลองใส่พี่จอนเธอต้องลองใส่ที่ไม่มีเสื้อข้างในครับตอนเธอออกกำลังกายเธอไม่ต้องมีเสื้อข้างในใช่ไหมล่ะ
Okay. Well,
สวยมาก
เย
Wow, so cute.
้
Woohoo.
สวยจัง
So cute.
เย้
So fresh.
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณมาก
Yay.
ขอบคุณมากคุณแม่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณแม่เฟิร์นด้ว
ครับ
ะ
ย
อ๋อเก่งจังเลยขอบคุณคุณพ่อที่ดูแลลูกค่ะที่ฉันไม่อยู่
อืม Yeah, they must have been horrible.
ไม่ได้ดูแลแค่ไว้อาหารบำเพ็ญเข้ามา
<laughs> เขามากินเองใช่ไหม
มงไก มงไก
<laughs> เขาแอบกินเองใช่ไหม
อืม
<laughs>
แล้วมันดูดีเป็นนั้นเธอแล้วครับ
มันดีเพราะว่าเขาได้รู้ว่ามาจากเมืองไทยไงเธอไปเที่ยวเมืองไทยมาเขารู้
I really like Kung Fu Fighting.
ดู he fully Thai นะยกเสื้อขึ้นก่อนยกเสื้อขึ้นให้ดูกางเกงอู้
No, check it out.
มวยไทยกระทิงแดงมวยไทย
Yeah.
Oh.
We saw some more of like these pants when we went to
อือฮึ
มีกางเกงแบบ นี้เหรอที่ประเทศไทย
that old yeah, I thought.
น่าจะมีเยอะแยะ
ทุกที่
Better like Kung Fu
อู้ อู้
Represent, represent.
Fighting.
ฉันชอบเสื้อเธอพ่อ
ใช่สิชอบแน่นอน
<laughs> มันเล็กนิดหน่อยแต่มันโอเคใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ชอบไหมพี่
What?
ชอบไหมคะ
Yeah.
มีเยอะแยะเลย
So many.
พี่จอน ต้อง
So fresh.
ได้เสื้อออกกำลังกายแล้วตอนนี้
The face is
Mm, ครับ
in a
<laughs>
ขอบคุณครับ
คิดว่ามันน่าจะไม่เล็กเกินไปใช่ไหม น่าจะใส่ได้ประมาณอีก3 เดือน
My own camera.
จากนั้นน่าจะแน่น
Off some mad vibe.
มันดูดีพ่อ
ขอบคุณครับ ผมชอบ ชอบมาก
Oh, so cute.
แต่ว่า ต้องถอดให้ผมหายใจออกได้
ไม่ก็เธอใส่สองตัวไงคะ คุณก็ถอดเสื้อข้างในออกก่อนสิคะ
ได้ครับ
ฉันอยากดูตอนเธอไม่มีเสื้อข้างใน ฉันคิดว่ามันพอดี เพราะเธอใส่เสื้อสองตัว
โอเค ชอบ
เธอกัดฟันพูดใช่ไหม
ชอบ